ก็เกล ดา มาต้องคิดจังเลยก็เอาน้ำกันกว่า
ว้า กินข้าวอยู่เข้าห้องน้ำได้ไง
คะ
ไม่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
จ้าสวยสิ
สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐประสาทศิลป์เก่าพี่น้องครับนะครับผม
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะ เนี่ย จ้าสวยๆ
ก้า
มากินข้าวน้ำกันเด้อเดี๋ยว นะครับมากินข้าวหัวพาด้วยกันพี่น้องครับ เนี่ย ผัดหน่อไม้ ใส่ลูกชิ้นพี่น้องครับ เนี่ย แม่บ้านจัดเตรียมล่อถานะครับผมเพิ่งมาหอดนะครับเพิ่งเลิกงานนะครับต้มปลาพี่น้องครับต้มปลานิ่มโอ้ยหอม
หนูกินข้าวไหมต้มข่าไก่หนูโอ้ไปฝนมีต้มข่าไก่ด้วย
ต้มใส่ผักขะแยงใส่ ใบมะขามนะครับ
นี่ไปฝนจะอ้ำข้าวให้ดูไหม ดูกันนะคะ อ่านบ่ เอา มานั่งปะโจะแต่ว่าบ่กินแนวอะไรนี่ฮะ
เพิ่นกินเพิ่นอิ่มแล้วพ่อจ๊ะ
ดื้อ นั่งหันละ
จีก้า
<laughs> ทำไมหนูไม่นั่งตรงนี้อ่ะ
ไม่ยัง
นั่งตรงนี้กล้องจะได้เห็น
มาครับพี่น้องครับกินข้าวหัวผ้าน้ำกันครับ
ก็บ้านก่อน
ขออนุญาตเด้อ
เข้าบ้านก่อน
ก็ดูก่อน
จ้า
นั่งลงนั่งลง
แม่
แต่บบุ
หนูกินทุกกิน
เอ้าหนูจะกินลูกชิ้นเหรอ
ไม่
เนี่ย
อร่อย
อะไร
อร่อย
ไปก็บ้านก็
หน่อใหม่ก็สี่หน่อ ลูกชิ้นเครื่องถุงเอง
ขออนุญาตถือถ้วยเขาด้วยนะครับ นี่นะครับ กินข้าวหัวผ้าพี่น้องครับ
อยู่ที่ไหน
นะครับ
อยู่ที่ไหน
กับข้าวหลายพูด
กัน อยู่ที่ไหน
จังไดสิกินเบิด
จีก้า ตา อยู่ทำไม
หนูทำไมหนูเดินไปเดินมา
อยู่ทำไม
อันนี้ของคนน้อย
อยู่ทำไม
พูดเดียวเลย
อยู่ทำไม
กินทั้ง ยังไงเนี่ย
อยู่ทำไม
เกาเหลาก็จับ
อยู่ทำไม
ครับต้มขาไก่เพิ่นมัก
ซื้อ บอกเขาเอาเลือดได้หลายเพิ่นกินเลือด หันมากินต้มเลือดอีกแล้ว แล้วกับแกมากินตับ นั่งลง
ดักกิ้งดัก
นั่งดีๆนั่งดี
ตัวดิ้น
ๆกินไหมข้าวเนี่ย
ไม่
โอ้ ไม่
ไม่นะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะ
บอกมวนๆในติลูก
ไม่นะ
พูดเพราะๆ
ไม่นะ ไม่นะ ไม่ หมดกอบอ เตือน รับรถเอง ตำรวจอยู่ที่ไหน มี
ตำรวจอยู่ไหน
ตำรวจ
ช็อตยุง ช็อตยุง ช็อตยุงกด ไฟขึ้นไหมคะ ไฟสีแดงขึ้นเลย
ไอ้ ใบสีแดงอยู่ไหนอะ ไป
อ้าวนกกดให้มันขึ้น ขึ้นไหมคะ
วันนี้กินข้าวเดือดจักหน่อย นะครับ
จับ
ถึงมาหอดเลยครับ ฝนตกรถติดกันอะไรมาเนี่ย
ช็อตยุง
ตัดตรง
ฝนยังมันตกหนาหนาว
ฝนหลงผีบ่
ตกแห้งเลยตกเป็นหนาฝนนะ
เพราะว่าฝนเอามีหอดฝ่าเหลื่อมเนาะ เพราะว่าฝนห้ำอันเนี้ย
ไปกับพี่จิ๋ว
ห้ำเฮาตากเขาไหม
ห้ามเขา
ฝนห้ำเขาห้ำหนาว
โอ้แต่ตกแห้งปานนี้ก็แย่อยู่
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ไปดูที่ ตำรวจจะเปล่า ไปกันจริงๆแล้ว
ก๋วยจั๊บอะไรไม่มีเส้น
ดูดิ
เขาสร้างแบบเกาเหลาไหม มาใส่เสร็จมันสิอืด มันกินบ่ได้
หนูทำแมง
บอกเขาว่า บ่เอาเส้นแต่เพิ่มเลือด นอกจากให้เลือดมาบักหลาย
อยู่ที่ไหนไปดูสิ
ร้านตรงที่จอดรถอ่ะ
ทำตัวตะเบา ไปดูสิ ทำตัวตะเบา
ร้านซอยแรกอ่ะ
อืม
อยู่ที่ไหน
อะไรหรอก
อยู่ที่ไหน
หมองจอดรถมันเป็นก๋วยจั๊บอันนี้ตัวก๋วยจั๊บหยังก่อนก๋วยจั๊บพะโล้ไหม
ใช่ ไปจอดน้องคน
อืม แบบนั้นเป็นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ ทำคน
นี่อร่อยดี
บ่มัก
มีดุงเบา
มากินก๋วยจั๊บด้วน
มาดูสิ ว้าวได้ดุงดังไง
เพื่อเล่นผู้เดียวแล้วก็เสียงดัง
อ๋อ ไอ้กับบิ๊บเลยอ่ะ
จังสีได้
อืม
ไฟกระพริบเลยอ่ะ
ไม่ไปไกล บิ๊บเลยอ่ะ
กระพริบที่ไหนคะ
ปิ๊บปิ๊บ
ไหน
ปิ๊บยังไง จริงจริงด้วย
จริงๆด้วย
จริงๆว่า
จริง จริงจริงจริง
คิดออกยัง
คิดออกแล้
อื
ว
ม
คิดออกแล้ว คิดออกแล้ว
ได้ยินเสียงโทรศัพท์พร้อมฮะ มันกระดังอ่ะอุ๊ยจริงๆด้วยเพิ่นมา
อืม
บอกให้มาเอาแม่ไปเอาให้หนูหน่อย
จริงจริงด้วยกะ
จริงๆด้วยค่ะ
จริงจริง
นอนบ่าย
พ่อโทรมา
กินออก
นอนบ่ายโมงครึ่งตื่น4
แล้
โมงแลง
ว
ค่ะแต่ไปเล่นน้ำไอริโอ
จริงจริงด้วย
อืม
คิดออกแล้วคิดออกแล้ว ดาด มาต้องคิดได้จังเลยก็เอาน้ำกันกว่า
ว้า กินข้าวอยู่เข้าห้องน้ำได้ไง
ลูกจะไปยุ้มเขาได้นี่ ยุ้มหนาอายอายว่าแม่แม่หนูไปยุ้มหนาไปดึงเสืออายไหม ไปขั้นแขวเอียงเขาบูขั้นแขวเนื้อหนังมังสาเขามั้ง ดึงยุ้มอายจนสิหายเว้ย เอาอีกเหรอ
อืม
ไอ้อาหนูไหน
หนูอ่ะไปรังแกพี่หนูอ่ะ
ไอ้อาหนูไหน
เป็นน้องไปรังแกพี่ได้ไง
อ๋อ
ไอ้อาหนูไหนอะ
เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
เสียงพี่ลีโอนี่นะ
ที่ไหน
พี่ลีโอว่าไงนะ
ที่ไหน ที่ไหน
พี่ลีโอว่าอะไรนะ
ที่ไหน แต่บัวคิดตอกตา
อ๋อ
คิดออกเลย
จริงจริงด้วย จริงจริงด้วย
หลา
ตุ๊กแกจริงจริงด้วย
หลา
ไปดู จริงจริงด้วย
ไปดูดิ
ตุ๊กแก
เปิดเกมให้ โทรศัพท์ ไปเลย
ไอแบกกูไหนอะ
iPad ไปเที่ยว
ไอแบกกูไหน
iPad ไปเที่ยว
ไอแบกกูไหนอะ
iPad ไปเที่ยว
ไอแบกกูไหน ไอแบกกูไหนอะ ไอแบกกูไหนอะ ไอแบกกูไหนอะ
ทำไมปล่อยให้ช้างนอนหงายปากงาง
อืม อืม
ไอแบกกูไหนอะ
กินบ่เบิร์ดสามบ่
ไอแบ
หลายหลาย
กกูไหน
ฟังเลยไหม
จะดึงจะดึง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 
ไอแบก นะไอแบก ไปดูสิ
กินเขาว่าสองตัวเลย
ไอ นี่ไง
มาครับพี่น้องครับนะครับฝากก่อนพี่น้องสนิทสกอนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้เราพี่น้องครับนะครับผม
ฝากกดไลค์หน่อย
เดี๋ยวหาแนวมาตอดพี่น้องคือเก่านะครับผม
กดจับตะไคร้ กดจับตะไคร้
ยังนะ
กดจับตะไคร้
นั้น
ให้หนู
บ้า
ด้วยนะคะ
บ้า
<laughs> บ๊ายบาย
บ้า
บ๊ายบาย
อะไร
จงจุ๊บ
ยิ้มไลค์พี่น้องครับ นะ ฝากไว้สักนิดนะครับผม พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ไอ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะสวยๆ